มูมู เพื่อนพี่ถามว่า ถ้าคนคุยขอทำอย่างว่า แต่เรารู้สึกไม่โอเค เราต้องยอมไหม มูว่าไง
อืม ก็คนรักกันนี่นา ไม่ยอมเดี๋ยวเขาก็โกรธหรือเปล่า หรือเราต้องยอมทุกครั้ง
เดี๋ยวก่อน เรื่องแบบเนี้ยยอมกันง่ายๆไม่ได้นะ วันนี้พี่จะเล่าให้ฟังว่า consent หรือการยินยอมคืออะไร และทำไมถึงสำคัญขนาดนี้
Consent หรือการยินยอมคืออะไร ง่ายๆเลย มันคือการที่ทั้งสองฝ่ายตกลงว่าจะทำอะไรบางอย่างร่วมกัน โดยเต็มใจ ไม่มีการบังคับ และสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา
แล้วถ้าอีกฝ่ายเงียบไม่ตอบ จนเหมือนกดดันเราล่ะ แบบเนี้ยถือว่าโอเคไหม
ไม่โอเคเลย ถ้าเงียบ ไม่ตอบ หรือถูกบังคับ นั่นไม่ใช่การยินยอม เพราะการยินยอมต้องชัดเจนและเต็มใจ
จำไว้เลยนะทุกคน ถ้าเมา หลับ หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ไม่สามารถให้การยินยอมได้
แล้วถ้าเคยตกลงกันมาก่อน ครั้งต่อไปต้องตกลงอีกไหม
แน่นอน consent ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วจบ หากเคยมีเพศสัมพันธ์กันมาก่อน ครั้งต่อไปก็ต้องถามและตกลงกันใหม่ เพราะไม่มีใครต้องโอเคไปทุกครั้ง วันนี้เราพร้อม วันหน้าเราอาจจะไม่พร้อม ก็ต้องปฏิเสธได้ทุกเมื่อ
ถ้าใครไม่เคารพการยินยอม หรือพยายามบังคับ นั่นคือการล่วงละเมิดทางเพศ
จริงเหรอ แล้วถ้าเราโดนแบบนั้นเราต้องทำยังไงนะ
สิ่งแรกเลยก็คือ อย่ากลัวที่จะพูดออกมา แจ้งผู้ใหญ่หรือเจ้าหน้าที่ที่ไว้ใจได้ทันที
จำไว้เลยนะทุกคน consent คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ถ้ามีคำถามหรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย พวกเรายินดีช่วยตอบทุกคำถาม
และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เพราะความรู้แบบนี้ช่วยปกป้องตัวเองและคนอื่นได้จริงๆ
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย